มาแล้วค่ะน้องๆชิ้นสำคัญชิ้นสุดท้ายของคืนนี้เนาะ สามรัฐค่ะสามรัฐของเรา สามรัฐ สามรัฐดาวีดาวปกติวันนี้รวมกันนะคะรวมใบ เขาจะได้เกาะติดกันเขาจะได้ไม่ไปไหนค่ะ เมื่อคืนเห็นไหม แยกวงหน่อยก็แยกกันน้อยใจซะอย่างนั้น ดาวีโอ้ยตายไม่เข้าสักตัวเนาะ น่าเสียดายจริงๆเลย พี่ก็เหนื่อยมากเดือยมากไม่อยากจะลุ้นไม่อยากอะไรเลยเมื่อคืนนี้ เขียนก็ยังไม่มีแรงจะเขียนเลยเอาคิดดูน้องๆ เขียนตอบน้องๆอ่ะ พี่เหนื่อยง่วง ไม่อยากดูโทรศัพท์เลยเมื่อคืนนี้เหนื่อยมากค่ะ อ่ะ มาดูกันคืนนี้เรานี่สามรัฐนะ สามรัฐนะคะเราไปสามหกพอเนาะ นี่ ตัวเจาะของเรานี่คือนี่เลย เป็นดาวของดาวปกติเนาะเมื่อคืนก็เข้าเนาะ เข้าประมาณสามรัฐเนาะใช่ไหมน้องๆอุ้ยสามสามเด้งเนาะเจ็ดเนาะ เมื่อคืนเด่นเจ็ดเนาะ คืนนี้เอาเด่นหกหรือเอาเด่นอะไรเลยอะไรดีแล้วแต่น้องๆชอบนะคะสามหกนี่นะคะ หรือจะไปนี่ก็ได้ใครชอบเจ็ดก็ไปเจ็ดใครชอบแปดก็ไปแปดมีศูนย์ด้วยนะคะ ศูนย์ก็เด่นนะแต่พี่ไม่ไม่ใส่ให้ เรียนก็เลยเปลี่ยนเป็นสามกับหก ดูท่าทางจะ มาดีคืนนี้เนาะ พี่ก็เลยใส่ให้เนาะ อันนี้ของดาวปกตินะ อันนี้ของไอ้นี่นะจะเล่นไซงอนด้วยก็ได้นะ ที่จะไม่แยกพี่จะไม่ทำไม่นั่นละ ให้เล่นตามนี้เลยหรือเนี่ย ไซงอนปกไซงอนวีเนี่ยตามเขาเมื่อ วันนั้นเข้าเมื่อคืนนี้ก็คิดว่าเข้านะ เข้าของอะไรนะของ ปกติหรืออะไรก็ไม่รู้นี่ นะคะน้องๆที่ว่าสามอะไรนะสามเจ็ดเนาะสามเจ็ดหรือสามหก สามอะไรอะจำไม่ได้อะของงอนปกติเปล่า มีเข้านะคะเมื่อคืนนี้มีเข้า พี่ไม่เข้าไปดูเพราะว่าพี่ไม่ไม่ได้เล่นเนาะ จะลุ้นไปก็เหนื่อยเนาะ อืมเอาตามนี้นะคะน้องๆค่ะ อันนี้ดาวดาววีเรานะดาววีเรานะอันนี้ดาวปกตินะคะน้องๆดูให้ชัดๆดูให้แจ่มๆนะคะ ดูให้ชัดๆเลยนะคะน้องๆค่ะ อ่า ดูให้ดีๆนะอย่าลืมเข้าไปดูพี่นะ เนี่ยปกติดูดูให้ดีๆปกตินี่ V นะดาว V นี่ดาวปกติ นี่สามรัฐสามรัฐก็ดูนี่เลยก็ได้เนี่ยดูของปกตินะ หรือน้องๆชอบเป็นนี้ก็ไม่มีปัญหานะพี่ว่าก็เข้านะ ก็เข้านะเลขตั้งหลายตัวเนาะทำไมจะไม่เข้าล่ะเนาะ เล่นเจ็ดหกก็ได้หรือสามหกก็ได้เนี่ย เนี่ยน้องๆเลือกเอาจะเอาชุดไหนอันนี้พี่เจาะให้แล้วด้วยเนี่ย เนี่ย เมื่อคืนเขาก็เข้านะเขาก็เข้านะเป็นบางชุดนะเข้านะเมื่อคืนมีสี่นะ มีสี่เยอะด้วยสี่เจ็ดก็มีนะ เนี่ยของนี่ก็เข้าเมื่อคืนเนี่ยก็เข้าเยอะเหมือนกันนะ สี่เจ็ดของเขาก็เข้าพี่ยังนึกเสียดายอยู่โอ้แต่มันก็เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วเนาะ เออในเมื่อเราบอกไปแล้วยังจะมาเปลี่ยนใจอะไรได้อีกดูซิวันนี้ทำทำอะไร ถ้านึกอะไรออกมาทำไมมันต้องมีไอ้นั่นด้วยเนี่ยฮะไม่นึกดีกว่าเนาะ น้องๆเนาะ อันนี้นะ สามรัดสามรัดเล่นได้ทั้งสองชุดเนี่ยแล้วแต่แล้วแต่น้องๆชอบนะเล่นได้ทั้งสองชุดเลยมาเข้าทั้งสองชุดเลยนะเมื่อคืนก็เข้าทั้งสองชุดเลยนะ มีทั้งเจ็ดทั้งสาม นะคะเมื่อคืนนี้ คืนนี้เราปังๆเลย น้องๆจะเลือกเล่นอะไรก็ได้ไม่มีปัญหาเพราะมันคล้ายๆกันอันนี้ขาดแค่แปด อันนี้ก็ขาดอะไรเนี่ยขาดห้าเนาะ อันนี้อันนี้ขาดขาดห้า อะไรอะ ขาดแค่ห้าเนาะ ขาดห้ากับเก้า อันนี้ขาดแปดกับสาม โอ้ก็เหมือนกับก็ก็ก็นั่นอยู่นะ โอเคนะคะน้องๆค่ะประมาณนี้ค่ะ พี่พูดไม่ค่อยคล่องละง่วงนอนง่วงนอน ตาจะปิดแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะคะคืนนี้ค่ะน้องๆค่ะปังๆค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามพี่นะคะทุกคน